สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ วันนี้อยู่ที่แผนกวีแลนด์ของเล่นมาใหม่
เฮ้
ไหนเฮเอาใหม่ดิ แผนกวีแลนด์ค่ะ
เอ้ ย
น้อย
มีอยู่คนเดียว
น้อยทำไมนิ่ง น้อย ไม่สร้างอารมณ์เลยนะเธอค่ะคุณลูกค้าวันนี้อยู่กับ แผนกวีแลนด์วันนี้มุมอีกหนึ่งมุมที่น่าสนใจนะคะ เป็นตัวต่อเลโก้นี่อยากนำเสนอให้คุณลูกค้าซื้อไปให้คุณน้องคุณหนูได้เล่นกัน เล่นตัวต่อ
เสริมสร้าง
เลโก้นะคะ ดีนะ ดีไหมดีค่ะ
ดีค่ะ
เสริมสร้าง
เสริมสร้างพัฒนาการของเด็ก
นี่
ทำไมถึงรู้อ่ะ
โอ้มาเองเลย
ก็เคยเล่น
สมกับก็เคยเล่นเฮ้ยเกิดทันเลโก้เหรอเกิดทันเหรอเฮ้ยเอาดีๆ
ทันค่ะ <laughs> แต่ตัวต่อ
เอาดี
ไม่ทันหรอพี่
ๆเลโก้กับยางวงคนละอันนะเอามารวมกันไม่ได้นะ
<laughs>
เกิดไม่ทันอ่ะ
ทันแต่กระโดดยาง
กระโดดยางเป่ากบไม่ใช่นะไม่ใช่นะอันนั้นเสริมสร้างอะไรนะกล้ามเนื้อบริเวณกระพุ้งแก้มนะคะ อ่ะวันนี้อยู่กับตัวต่อเลโก้ขออนุญาตแนะนำนิดนึงทำไมคุณลูกค้าถึงต้องสนับสนุนให้คุณน้องๆหนูๆ
อะไรตื่น ทำไมสะบัดหัวด้วย
เล่นตัวต่อเลโก้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพัฒนาทางด้านอารมณ์และสมาธิ คุณน้องๆหนูๆที่อยู่ที่บ้านสำหรับคุณน้องๆหนูๆท่านใดที่มีปัญหาอารมณ์ หุนหวยภาษาเราเรียกอะไรนะหุนหวนเหรอ
โหนหวย
หนหวยใช่ไหม
กระสับกระส่าย
หนหวยบ่อยๆหนหวยบ่อยๆแบบเดี๋ยวอารมณ์ดีเดี๋ยวอารมณ์ใจร้ายหงุดหงิดงอแงอันนี้ตัวต่อเลโก้ช่วยได้หรือคุณน้องๆหนูๆที่มีสมาธิสั้นจดจ่ออยู่กับอะไรอะไรไม่ได้นานอันนี้ก็เล่นตัวต่อเลโก้แล้วช่วยให้ดีขึ้นนะนอกจากนี้ยังช่วยในเรื่องของการ
เฮ้ยพี่ดอยอย่าเพิ่งไป
เสริมสร้างในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ฝึกนะคะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีกับตัวต่อเลโก้ที่ห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์และที่สำคัญราคา
ไม่แพง
ไม่แพง ขายอะไรก็ไม่แพงนะที่เนี่ยมีของแพงขายไหม
<laughs> ไม่แพง ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะ เริ่มต้นที่
20 บาท
เลโก้นะ
เลโก้บ้านคือ
99 บาท หมายถึงในแผนกไง
ขายเลโก้ อ๋อโอเคโอเค เราจะไปทางเดียวกันนะ โอเคนะ
ก็ถามว่าที่นี่ขายมีอะไรแพงไหม
โอเคโอเคภาพรวมเริ่มต้นที่20 บาทนะคะแต่ว่าวันนี้ตัวต่อเลโก้นะคะเริ่มต้นที่99
ใช่ค่ะ
บาทเท่านั้นเดี๋ยวน้องเยาจะพามาดูว่ามีเซตไหนน่าสนใจเซตไหนควรค่าที่จะนำไปฝากคุณน้องๆหนูๆบ้างมาชุดแรกค่ะ
ตัวนี้นะคะ
ตัวนี้เลยเหรอมา นี่
ตัวนี้89
ตัวนี้89นี่89 บาทในเซตอันนี้ต่อเรียบร้อยแล้วมั้งพี่ว่าหรือยังไม่ได้ต่อ
ใช่เขาต่อมาเป็นรูปทรงอย่างนี้
อ๋อแล้วให้น้องๆหนูๆไปต่อเองใช่ไหมอ๋อ
ใช่ เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้ด้วยห้ามเปิด
เราเปิดได้ <laughs> ทำไมไอตัวนั้นไอตัวเนี้ยเปิดไม่ได้
อันนี้ต่อแล้วเหรอ
นี่ไงมันล็อกไว้
ขออนุญาตนะคุณลูกค้าดูไปพร้อมๆกัน นี่อุ้ยอ๋อตกใจ
<laughs> มันถอดออกได้ค่ะ
ก็เป็นโมเดลปราสาท เป็นโมเดลปราสาทตัวต่อกังหันแบบนี้คุณลูกค้าอุ้ยยากนะเนี่ย
ตัวต่อกังหัน
ยากนะเนี่ยคนโตก็ยากนะเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าซื้อไปให้เล่นดีกว่าเล่นโทรศัพท์เนาะ ดีกว่าเล่นโทรศัพท์ได้ประโยชน์ด้วยราคาไม่แพงด้วยแล้วก็ไม่เสียสายตาด้วยเพราะฉะนั้นใครอยากจะปลูกฝังให้เด็ก
ใช่ค่ะ
คุณน้องๆหนูๆมีเติบโตแบบมีคุณภาพตัวต่อเลโก้ช่วยได้ค่ะ เซตนี้คุณลูกค้า89 บาท เริ่มจะอยากไปต่อเองแล้วแหละ <laughs> เอ๊ขายให้ลูกค้าหรือขายให้ตัวเองอะอยากรู้เหมือนกันว่าเราจะต่อได้ไหมอะ89 บาทนะคะเซตนี้คุณลูกค้าสวยๆค่ะเป็นเซตปราสาทเอาไปดูเซตต่อไปค่ะ แม่ค้ามีลูกแล้วเหรอครับอ๋อ <laughs> พี่สุธีถามนะคะแม่ค้ามีลูกแล้วเหรอครับอ๋อ
มีแล้วค่ะ
โอเค ไปต่อค่ะ
ตัวนี้ก็ตัวต่อเหมือนกันค่ะ
นี่ตัวต่อเหมือนกันนะคะเนื้อหนาต่อแน่นทนทานกว่าแม่ขายเหมือน นี่คือเลโก้นะถ้าอ่านถ้าไม่โชว์สินค้านึกว่าขาย อะไรวะเนื้อหนา เนื้อหนาเอานี่เปิดไม่ได้ห้ามเปิดห้ามเปิดห้ามเปิดห้ามลอง
เปิดไม่ได้
หนาไม่หนาบอกว่าหนาก็ต้องเชื่อนะเพราะเขาห้ามลอง
เพราะไม่งั้นมันจะชิ้นส่วนมันจะไม่ครบถ้ามันเปิดได้
อ๋อ เขามีเหตุผลนะมาพร้อมกระเป๋ามาพร้อมกระเป๋านะนี่คุณพี่สุธี คุณพี่สุธีก็ต้องมีลูกแล้วแหละถึงมาชมนะใช่ไหมไลฟ์นี้เฉพาะคนมีลูกนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
คนไม่มีลูกป้ายหน้านะคะ
ซื้อให้หลานก็ได้ค่ะ
ซื้อให้หลานก็ได้ซื้อให้ลูกให้หลานใช่ใช่ใช่อะราคาเท่าไหร่แล้วเนี่ย
99 บาทค่ะ
99 บาทคุณลูกค้ารุ่นนี้เซตนี้เขาบอกว่าเป็นรุ่นพิเศษนะคะเนื้อหนาต่อแน่นทนทาน
ได้60 ชิ้น
ได้ไป60 ชิ้นแต่อันนี้เขาจะต่อเป็นรูปอะไรก็ได้ใช่ไหมไม่จำกัดโอ้นี่นี่นี่หลากหลายรูปแบบอ๋อมีล้อด้วยอ๋อ
ค่ะ จะมีล้อรถ หลักๆก็คือต่อรถนั่นแหละค่ะ
หลักๆก็คือต่อรถนะ
<laughs> มีล้อให้ด้วย
โอเคค่ะไปแบบที่3ค่ะ
นี้จะเป็นแบบ
นี่
ล้อลาก
โอ้โห
ก็ต่อล้อลาก
เลโก้ล้อลากแม่ให้ไปทั้งหมดนี้เลยให้ไปทั้งหมดนี้เลยคุณลูกค้า นี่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 
อันนี้จะเป็นแบบพ่วงตัว
ล้อลากน่ารักน่ารัก เซตนี้ก็
119 บาท
119 บาท มีกระเป๋าล้อลากให้ด้วยนะคะ นี่119 บาทจากคุณลูกค้าตัวต่อเลโก้ ไปต่อเลยจ้า แบบต่อไป
ตัวนี้จะเป็นชุดเครื่องครัว
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่เลโก้ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อ เป็นเซตเครื่องครัวล้อลาก
แต่เป็นทรงล้อลากเหมือนกัน
เซตเครื่องครัวล้อลาก โอเค โอเค119 บาทค่ะ119 บาท นี่ เป็นเทรนนะช่วงเนี้ยล้อลากล้อลาก
ตัวนี้มาใหม่
อะไรอีกอะ
ตัวนี้มาใหม่
อ่ะ อันนี้เพิ่งมา
เป็นตัวต่อ
เดี๋ยวแป๊บนึงนี่ อันนี้ใหญ่มาก เป็นรถพ่วง เขาเรียกว่าเป็นรถพ่วง ใช่ใช่ใช่เลโก้รถพ่วง โอ้โห
อันนี้ด้านหลัง
สวยงามมาก หลายสีด้วย อันนี้คือต้องต่อให้ได้แบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โห
<laughs> จะต่อเป็นแบบอื่นก็ได้จะดัดแปลงเป็นแบบอื่นก็ได้
ก็คือสร้างเขาเรียกอะไรนะความคิดสร้างสรรค์
เสริมสร้าง ใช่ค่ะ
ไปให้น้องๆหนูๆได้ใช้เขาเรียกว่านะคะ เสริมสร้างพัฒนาการนะคะ ถ้าเราเล่นตั้งแต่เด็กเราคงจะฉลาดมากเลยประเด็นตอนเด็กๆเราไม่มีให้เล่นเนี่ย
พอดีเราไม่ทัน
เราโตแล้วไงอันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้159 บาท
159 บาท เพราะฉะนั้นคุณแม่คุณพ่อนะ ที่อยากจะสนับสนุนให้น้องๆหนูๆนะคะ เขามีพัฒนาการที่ดีนะคะ รับ
อายุ
ตัวต่อเลโก้ไปเล่น 3 ปีขึ้นไปเล่นได้เลย
3 ขวบขึ้นไป
คุณลูกค้าสีสันสวยงามด้วยอ่ะ สุดยอด ไปต่อไหมมีอะไรอีกเนาะ <coughs> ฝั่งนี้ได้ไหมเรา ฝั่งไหน ต่อค่ะ
อันนี้จะเป็น
เซตถัดมาจากคุณลูกค้า
ตะกร้าผลไม้ค่ะ
ตะกร้าผลไม้ อ๋อนี่ก็คือซื้อคู่กับเซตเครื่องครัวเมื่อกี้
ตะกร้าเหมือนจริงเลย ใช่
เซตเครื่องครัวกระเป๋าลาก แล้วก็เพิ่มตะกร้าผลไม้ไปด้วยแบบนี้ 79 บาทสำหรับน้องผู้หญิงเนาะ น้องผู้หญิง นี่ 79 บาท ได้ผลไม้ไปครบเซตเลย มีตะกร้าให้ด้วย1ใบนะจ๊ะ ไปต่อจ้า ฝั่งนี้เลยแล้วเรา มาดูต่อจากคุณลูกค้า นี่เป็นเซตใหญ่ขึ้นมา เซตFunny Play Set นี่ น้องยาวแกะข้างในให้ดูเลยเนาะ มา นี่
ข้างในจะเป็นอย่างนี้
อ๋อ นี่จะเป็นสำหรับเด็กที่แบบโตขึ้นมา คือยิ่งเล็กยิ่งต่อยาก ชิ้นส่วนยิ่งเยอะใช่ไหม
ใช่อายุ3 ขวบขึ้นไป
อันนี้ก็3 ขวบขึ้นไปก็คือจะมีความซับซ้อนมากขึ้น เฮ้ย ใช่ คิดไปคิดมาเหมือนไอ้นั่นเกมกดที่มันแบบ
ใช่
สลับกันไปสลับกันมา มีตัวยาว มีตัวสี่เหลี่ยมอะไรประมาณเนี้ยคล้ายๆกัน อ่ะ อันนี้ก็ เดี๋ยวดูนะเขาต่อเป็นอะไรได้บ้าง นี่คุณลูกค้าตัวอย่าง นี่ตัวอย่างการต่อ นี่ เป็นรถได้ เป็นรถเคนได้นะคะ แบบนี้เลยโหเป็นหุ่นยนต์ได้ด้วยเหรอ ต้องแบบความคิดสร้างสรรค์แบบสุดยอดเลยนะเนี่ย เท่าไหร่คะเนี่ยเซตนี้
100 บาทค่ะ
เซตนี้100 บาทคุณลูกค้าไม่แพง ไปต่อจ้า
ได้เยอะด้วยค่ะ
ได้เยอะด้วยเนาะ ได้เยอะด้วยราคา100 บาท มาต่อจ้า อันนี้เหมือนกันหมดเลยใช่ไหม
อันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
มาดูต่ออ่ะสำหรับตัวต่อสำหรับเด็กชายบ้างนี่ เด็กผู้ชาย เราจะดูข้างในได้ไหมเอ่ย
ได้
เดี๋ยวโชว์ให้ดูข้างในเดี๋ยวพี่โชว์กล่องรอ เดี๋ยวระหว่างนี้น้องเยาจะเปิดข้างในให้ดูอ่ะมีรถให้3คันจากคุณลูกค้าขาเซตนี้มีรถให้3คันนะคะนี่
ตัวนี้ได้ 200กว่าชิ้น
200กว่าชิ้นนะจ๊ะ200กว่าชิ้นแต่ราคา
252 ชิ้น
179บาท
252ชิ้น
เซตนี้179บาทคุณลูกค้าเป็นเลโก้รถโอ้
เป็นแบบนี้ โอ้ย
อ๋อ
ไอตัวเมื่อกี้จะเป็นแบบคล้ายๆตัวต่อแต่ตัวเนี้ยแหละเป็นเลโก้
โอ้โหเล็กมาก เลโก้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เล็กมาก อันนี้แบบต่อยากนะเนี่ยพี่ว่าใช่ไหมยากไหม
ยาก
ในความคิดพี่ต่อยากนะเนี่ย
อายุ 6 ปีขึ้นไป
6 ปีขึ้นไปคุณลูกค้าอันนี้นะ6 ปีขึ้นไปโอ้โหเครียดเลยเครียดแทนจะต่อได้ไหมเนี่ย179
ใช่ค่ะ6 ปีขึ้นไป
บาทต่อเสร็จเขาก็เป็นโมเดลสวยๆอ่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต่อเสร็จก็เป็นโมเดลแต่งบ้านได้ สวยด้วยเป็นคันไม่ใหญ่มากสวยๆเนาะ179 บาทคุณลูกค้าซื้อไปแต่งห้องก็ได้เนาะ น่ารักดี179 บาท หรือผู้ใหญ่อยากจะไปแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเสริมพัฒนาการตัวเองก็ได้นะ
ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ค่ะ
พี่ก็ ผู้ใหญ่ก็เล่นได้เนาะตัวต่อเลโก้เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีนะ
ใช่ค่ะ
ไปต่อจ้า มา มีอะไรอีกเนาะ
นี้
มาเดี๋ยวพี่โชว์กล่องเดี๋ยวเปิดอ่ะ เซตนี้ค่ะคุณลูกค้าเป็นโลโก้แบบเราต้องต่อลงแผ่นใช่ไหม ใช่ไหมเป็นกดลงไปอ่ะเป็นแบบด้านเขาเรียกอะไรนะ
ใช่ค่ะ
มันไม่ใช่
อันนี้ต่อเป็นรูป
ต่อเป็นรูปอ๋อต่อเป็นรูป
มันจะมี
ประมาณนี้เดี๋ยวจะให้ดูของจริงนะคุณลูกค้า
นี่ค่ะ
ราคาจะอยู่ที่239 บาทนะคะเซตนี้239 บาทอ๋อเขาจะมีฉากกดให้อ๋อนี่
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัว
เขาจะเป็นฉากกดให้แบบนี้แล้วเราก็ใช้เฮ้ยเจ๋งอ่ะ แล้วเราก็ต่อเลโก้ไปให้เป็นรูปอะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หรือว่ามีแบบให้ต้องมีแบบให้สิ
อืม
ก็คือเป็นจิงโจ้ยีราฟ นี่ เฮ้ย โอ้โห สาบานเถอะเล่นเองหรือเปล่าเนี่ย นี่คุณลูกค้า
อันนี้
ก็คือเป็นรูปเป็นได้กี่รูปอ่ะ6
สำหรับ 4 ขวบ
รูปเลยต่อเป็นรูปกระรอกเป็นรูปจิงโจ้ยีราฟ
แล้วก็เราจะต่อ
อันนี้ไม่รู้จักอ่ะเม่น ใช่ไหมนกคูก โอ้โหนี้แบบนก
อันนี้ไดโนเสาร์
บ้าบอนกไม่ใช่หรออย่า
อ่ะเหรอ
นก เฮ้ยเซตนี้คุณค่าคู่ควรมาก239 บาทคุณลูกค้าคือเป็นชิ้นส่วนเดิมๆแต่ว่าต่อได้หลายแบบโอ้โห
คุณค่ะ
สุดยอดมาก239 บาทเองคุ้มค่ามากคุณลูกค้า ไม่อยากจ่ายเยอะแต่พัฒนาการลูกน้อยได้เยอะแน่โอ้โห มาต่อจ้าอันนี้คล้ายๆแบบเมื่อกี้แต่จะเป็นรูป น่าจะได้เยอะอีกมั้งเนี่ยหรือได้ปลาวาฬอันเดียวเซตนี้
อันนี้เหมือนเหมือนกันแต่ว่าคนละรูป
230น่าจะได้เยอะกันเหมือนกันเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยแต่ว่า
คนละรูป
อ๋อเปลี่ยนเป็นโทนฟ้าอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ คนละสี
อันนี้จะเป็นเหมือนเมื่อกี้เลยก็คือต่อได้6รูปนะคุณลูกค้าแล้วก็ ชิ้นส่วนที่ต่อจะทั้งหมด420ชิ้นชิ้นส่วนที่ต่อ420ชิ้นอ๋อนี่อันนี้จะต่อเป็นรูปปลาได้เป็นรูปปลาโลมาได้นะคะนี่เป็นแนวแบบสัตว์ในท้องทะเลโอ้โห อันนี้ปลาหมึกนะเนี่ย อันนี้คือปลาหมึก อันนี้คือปลาปิรันย่านะคะอันนี้ปลาวาฬนะคะ ค่าส่งเท่าไหร่ ค่าขนส่งตามจริงไม่แพงค่ะคุณลูกค้าค่ะค่าขนส่งตามจริง อยู่ไกลไหมคะเราขนส่งกับแฟลตนะคะเริ่มต้นที่ ประมาณ50 บาทประมาณนี้ค่ะไม่แพงค่ะกับแฟลตนะคะคุณวรรณศรีนะคะหนูพูดถูกไหมเอ่ยวรรณศรีเหรอคะวรรณศรีนะคะยังไงถ้าสนใจเซตไหนคุณพี่ลองชั่งกิโลดูก่อนถ้าเกิดว่าสนใจเดี๋ยวค่อยรับก็ได้เพราะว่าก่อนที่เราจะจัดส่งเนี่ยเราจะคำนวณค่าขนส่งให้ลูกค้าก่อนถ้าคุณลูกค้ายอมรับเราถึงจะจัดส่งให้นะคะโอเคนะคะถ้าสนใจยังไงก็แคปหน้าจอแล้วทักไปทางช่องทาง Messenger นะคะคุณลูกค้าเซตไหนนะคะหรือว่าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็สอบถามมาได้นะคะโอเคค่ะอันนี้เป็นเซตแบบว่าเป็นต่อเป็นรูปภาพ หรือจะเป็นเซตคณิตศาสตร์โอ้โหนี่ไงมาละ <coughs> คือเขาบวกเลขเหรอใช่ไหมยาวเซตเนี้ย
ใช่ค่ะ
โอ้โห ยากขึ้นมาอีกบวกลบคูณหารกันไปเลย เปิดเปิดเปิดนี่420เซตคุณลูกค้าอันนี้แบบอ๋อ เป็นต่อเป็นคำได้นี่คุณลูกค้า nice to meet you อย่างนี้หรือจะตอบเป็นตัวเลขนะคะ85ลบ42หาร2เท่ากับ64อ๋อ แบบนี้แบบนี้คือให้น้องๆเก่งตัวเลขเนาะ ต่อไปด้วยคำนวณตัวเลขไปด้วยโอ้โห สุดยอดเลยเซตนี้ได้ทั้งทักษะการคำนวณได้ทั้งสมาธินะคะได้ทั้งความคิดสร้างสรรค์โอ้โหมาเต็มเลยค่ะก็ราคาอยู่ที่239 บาทเช่นเดียวกันค่ะคุณลูกค้าเลโก้โอ้โหเยอะมาก เยอะมากขอไปต่อนี่ไงไดโนเสาร์ที่เยาพูดขอต่ออีกหน่อย
ใช่
นี่ <coughs> คุณน้องๆหนูๆอันนี้เซตนี้เอาใจเลยใครที่ชื่นชอบในส่วนของสัตว์โลกล้านปี สัตว์โลกล้านปีแนะนำเป็นเซตนี้เลยค่ะเซตไดโนเสาร์คุณลูกค้าดูนี่อันนี้คือเซตนี้ใน1กล่องก็เหมือนเดิมจะมี420ชิ้นคุณลูกค้าต่อเป็น ไดโนเสาร์ได้หลากหลายสายพันธุ์นะคะขออนุญาตเรียกตามที่รู้จักนะคะ พันธุ์มีปีกนะคะ ตัวนี้กินพืชค่ะ <laughs> ตัวนี้จะกินเนื้อค่ะนี่
ชีเล็ก
ตัว
ชีเล็กกินเนื้อ
ทีเล็ก ทีเล็กเนื้อใช่ไหมอ๋อไดโนโซซอรัส
เดี๋ยว
ไดโนโซซอรัส โอ้ยนะจ๊ะนี่ตัวกินเนื้อนะคะนี่ตัวกินอันนี้ตัวกินคนนะคะรุ่นนี้ คนไม่เกิดตอนนั้น
เนื้อ คนนี้ไม่ใช่เนื้อใช่ไหม
คนที่ไม่ใช่เนื้อใช่ไหมคนเป็นเนื้อประเภทหนึ่งเนาะอ่ะสนใจนะคุณลูกค้าก็ยังอยู่ที่239 บาทจ้า
อันนี้กล่องใหญ่
เยอะอะ เยอะมากอะ เยอะจริงๆขออีกแบบหนึ่งแล้วกัน ไม่จบนะตรงนี้เซตมาน้ำก็กันนี่เซตสีม่วงม่วงหวานหวาน เยอะเยอะเยอะ เขาสามารถต่อแบบว่าเป็นเซตใหญ่อย่างนี้ก็ได้นะเนี่ย มีม้าน้ำในใต้ท้องทะเลข้างบนเป็นคลื่นน้ำหู ได้เต็มได้เต็มในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ได้เต็มเลยเต็มที่เลยคุณลูกค้านี่หรือจะต่อแยกเป็นแผ่นๆนี่มีกุ้งมีปลามีโอ้โหสัตว์ประหลาดหรือเปล่าเนี่ย เต่าคุณลูกค้าม้าน้ำ ปลาฉลาม
เสร็จแล้วเหรอพี่น้อย
ปู นี่ปูคุณลูกค้า239 บาทจ้า หรือจะเป็นเด็กผู้ชายชื่นชอบเป็นพิเศษในส่วนของหุ่นยนต์ หุ่นยนต์ก็มาค่ะนี่ หุ่นยนต์น้ำเงินหุ่นยนต์แดงนี่ ดีมากคุณลูกค้าหนูรับประกันเลยดีกับน้องๆหนูๆแน่นอนนี่ต่อได้เยอะมากแล้วน้องๆหนูๆจะแบบอารมณ์นิ่งสมาธิดีไม่งอแงเพลิดเพลินนะคะความคิดสร้างสรรค์ได้ด้วยแก้ไขฝึกเรื่องของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ด้วยโอ้โห จ่ายวันนี้239 บาทเพื่อพัฒนาการทักษะที่ดีของลูกน้อยนะคะนี่สวยเดี๋ยวซูมให้ดูแบบนี้เลย239 บาท เล่นได้ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิตค่ะถ้าไม่หาย
ถ้าไม่หายเล่นได้ตลอดชีวิตเลย
ต่อไปเป็นกล่องใหญ่
สอนเรื่องระเบียบวินัยด้วยให้เขารู้เก็บรู้จักเก็บเนาะ มาต่อจ้าเซตนี้คุณลูกค้า
อันนี้จะเป็นกล่องใหญ่
เซตนี้ใหญ่มาก136 ชิ้นแต่ว่าเป็น
เป็นตัวต่อตัวใหญ่
ก็คือ ตัวใหญ่ก็ใช้สำหรับเด็กเล็กดีกว่าเนาะใช่ไหมเขาก็จะต่อง่ายหยิบง่ายถ้ายิ่งเล็กยิ่งยาก
ใช่ ใช่ค่ะ
ยิ่งเล็กยิ่งต่อยากอันนี้เป็นตัวใหญ่โอ้โหเยอะมาก
อันนี้ถุงข้างในมัน
อันนี้ถุงข้างในจะเป็นแบบนี้
จะมีคู่มือให้
นี่คู่มือมีคู่มือให้ต่อแบบนี้เลยขออนุญาตกลางนะคะโอ้โหเยอะมาก โอ้โห
ต่อเป็นปราสาทเป็นบ้านเลยได้ค่ะ
ถุงนี้นะคุณลูกค้าที่น้องเยาถืออยู่อันนี้นะโอ้โห ต่อได้แบบ เกือบ20 แบบเลยนะเยา
ใช่
17 แบบคุณลูกค้าถุงเนี้ย ต่อได้17 แบบราคาเท่าไหร่อันนี้ตัวใหญ่นะเดี๋ยวขออนุญาตออกมาดูนะ
อันนี้ 259 บาท
ขอต่อให้โชว์ต่อโชว์หน่อย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอ นี่แบบนี้
เน้นด้วย
แน่นด้วย ตัวต่อใช่ไหม
ใช่
อ๋อนึกว่าพี่ ล่ะ
พี่หลวม
<laughs>
หมายถึงกางเกงนะ
ยาวเป็นแบบนี้เหรอแนะไม่อยู่ฝากงานกันไว้ใช่ไหม ฝากกันเฮ้ย
หมายถึงกางเกงหลวม
อยากได้อ่ะ
อ่ะซื้อ
ขอโทษค่ะนี่คุณลูกค้าก็ต่อไปเรื่อยๆเนาะก็ต่อไปเรื่อยๆ นี่ต่อง่ายต่อง่าย
ต่อเป็นรูปรถรูปหุ่นยนต์ก็ได้ค่ะต่อเป็นปราสาทเลยก็ได้ค่ะ
ต่อง่ายต่อง่าย รู้สึกว่าความคิดสร้างสรรค์พี่จะน้อยนะตอนนี้พี่ไม่เป็นรูปเป็นร่างเลยเอาอย่างนี้ล่ะ ไม่ได้มันต้องครบมุมใช่ไหม
ไม่ได้ ใช่
อ๋อนี่ แบบนี้เลยคุณลูกค้าขออีกมา นี่มาโอ้โหเอาตัวยาวไปอันนี้เริ่มจะโดนแกล้งแล้วนะคะ
หาตัวยาว <laughs>
พี่อันนี้คือตัวอย่างของการที่ไม่เล่นตั้งแต่เด็ก
เลยไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ก็เลยต่อว่าแบบไม่ได้เป็นอะไรเลยอันนี้ลองดูคุณลูกค้าก็ประมาณนี้อันนี้คือถ้าเด็กที่ไม่ได้เล่นก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็จะแบบความคิดสร้างสรรค์ก็จะแบบน้อยนิดน้อยนิดมากก็ได้แค่นี้นะคะก็ไม่รู้ไม่เป็นไรเลยนะ อ่ะต่อง่ายต่อง่ายรับประกันต่อง่ายอ่ะ เดี๋ยวมาให้ดูในแบบนะคุณลูกค้านี่เซตนี้นะถ้าคุณลูกค้าซื้อไป ต่อได้เยอะมาก นี่17กว่าแบบอ่ะคุณลูกค้าคุ้มมากเป็นหุ่นยนต์เป็นรถเป็นปราสาท เป็นเครื่องบินก็ได้นะโอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ ราคาเท่าไหร่คะเซตนี้ยาว
259 บาท
259 บาทคุณลูกค้า259 บาทยังไงใครสนใจนะคะคุณลูกค้า สุดยอดเลยโอ้ยอยากมีเวลาไปต่อเลโก้จังเลย อยากมีเวลา
ผลิตลูกค่ะต้องผลิตลูก
ไม่ใช่อยากต่อเอง โอเคค่ะ หมดหรือยังเอ่ยเยา
นี่ อันนี้จะเป็นกล่องใหญ่
อ่ะมาอีกโอ้โห มาอีกนะคะเซตนี้ใหญ่มาก
นี่ต่อเป็นรถถัง
ต่อไปรถถังเหรอสักครู่นะคุณลูกค้ากำลังจะโชว์เดี๋ยวขออนุญาตโชว์กล่องก่อนนะคะนี่รถถังหรือรถดำน้ำรถอะไรอ่ะเรือดำน้ำไม่เหรอ Top Speed Police SWAT Team อ๋อ
แปลว่า
นั่นน่ะสิ <laughs> อันนี้เป็นเซตแบบว่าทีมสวัสดสวัสดทีมนี่เหมือนที่เราดูหนังไงหน่วยสวัสดไง
อ๋อ
หน่วยสวัสด ก็จะเป็นทีมอันนี้เป็นเรือดำน้ำนะคุณลูกค้าเรือดำน้ำ นะคะนี่แล้วก็มีอะไรอีกเนี่ย โอ้ดูไม่ออกเลย เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์มีค่ะนี่ออกแนวแบบบูบู action action อันนี้หอบังคับการของตำรวจนะคะก็คือต่อได้ทั้งหมด4แบบนี่เป็นแนว police
35 ปีขึ้นไป
policy สวัสดหน่วยสวัสดหน่วยสวัสด
113 ชิ้น
113 ชิ้นนี่ แบบนี้เลย ตัวต่อที่มีให้ เล่นได้ตั้งแต่3 ถึง 5 ขวบเลยนะเป็นโพเป็นแบบ สำหรับน้องๆหนูๆที่ชอบคุณตำรวจเป็นพิเศษก็แนะนำเป็นชุดนี้นะคะชุดคุณตำรวจรถตำรวจว่างั้นเถอะเนาะเกี่ยวกับคุณตำรวจเดี๋ยวได้โชว์ของจริงนะคะคุณลูกค้านี่
ใช่
มีคุณตำรวจให้กี่คนเนี่ย
มีให้สองคน
มีคุณตำรวจให้ไปด้วย2 คนนะในเซตนี่ไปเฝ้าบ้าน โอ้โหเครียดจะต่อได้ไหมเนี่ย <laughs> ราคา
สองเออ489 บาท
เซตนี้489 บาทอันนี้489 บาทก็คือเขาจะพลาสติกเขาจะต่างกันเนาะอันนี้จะแข็งแรงกว่า
จะมีหลายแบบใช่ค่ะตัวนี้แข็งกว่า
พลาสติกจะแข็งแรงกว่าคุณลูกค้า239 บาทค่ะนี่ประมาณนี้ แล้วก็เซตนี้ควรไหม
เหมือนกันแต่ว่าคนละรูป
เหมือนกันอ๋อ โอเคอันนี้เป็นเซต police ไปแล้วต่อมาเป็นเซตอันนี้ Vanguard เป็นเจ้าหน้าที่ดับไฟนะคะ
ทั้งที่ดับเพลิง
fire เป็นแบบหน่วยดับเพลิงนี่เซตหน่วยดับเพลิงก็จะมีรถดับเพลิงเล็กดับเพลิงใหญ่นะคะ สถานีดับเพลิงอะไรประมาณนี้239 บาทคุณลูกค้า
ไม่ใช่
เฮ้ย
400เหมือนกัน
อ๋อเหรอ400เท่าไหร่489เมา
489
489 บาทคุณลูกค้า489บาท
อันนี้ได้133ชิ้นจะได้เยอะกว่าตัวเมื่อกี้
หรอได้หนึ่งเซตนี้มี133ชิ้น นี่ อันนี้เซตหนึ่งเนาะมา
ค่ะ
อันนี้จะเป็น โอ้โหเฮลิคอปเตอร์อ๋อ โอเคมาต่อสำหรับเซตนี้นะคุณลูกค้าสำหรับน้องๆหนูๆที่ชอบเป็นพิเศษในส่วนของ เฮลิคอปเตอร์ นี่คือเฮลิคอปเตอร์นะ
ใช่ไหมอ่ะ
ใช่นี่เฮลิคอปเตอร์ <laughs> โอ้โห เซตเฮลิคอปเตอร์คุณลูกค้านี่ก็จะเป็นต่อเป็นเฮลิคอปเตอร์ได้ อันนี้เหมือนเรือดำน้ำนะ อันนี้เป็นที่จอดเฮลิคอปเตอร์เนี่ยลานจอดตัว H ก็คือจอดเฮลิคอปเตอร์
อ๋อ
นี่ประมาณนี้คุณลูกค้าเซตนี้จะอยู่ที่369 บาท369 บาทคือต้องดูว่าน้องๆหนูๆชอบอะไรแล้วก็เขาจะได้อยากต่อเป็นเพิ่มความอยากในการต่อเป็นพิเศษก็เลือกให้ตรงกับที่น้องๆชอบ
ตัวนี้จะได้ 96
โตขึ้นอยากเป็นอะไรอยากเป็นคนขับเครื่องบินอย่างเงี้ย ซื้อเฮลิคอปเตอร์ไปก็ไม่ได้นะเพราะน้องอยากขับเครื่องบินนะคะ
กับตัน ต้องเป็นเครื่องบิน
โอเคประมาณนี้ จบหรือยังเอ่ยเรา แล้วก็ขอ อันนี้โอ้โหสุดยอดมากแต่ขายไปแล้วไงอันนี้ดีกว่า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่ขายดีนะคะคุณลูกค้าเป็นเขาเรียกว่าแป้งโดคล้ายๆน้ำมันพี่ถามนิดนึงทำไมต้องเล่นแป้งโดแทนน้ำมันคะ ไม่ติดมือไม่เหม็น
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่เคยเล่นเล่นแต่ดินน้ำมัน
ไม่รู้เหมือนกันจบไหมคะ จบไหมคะ โอ้ยอ่ะอันนี้เป็นแป้งโดนะลูกค้าไม่รู้จริงๆคิดว่าไม่เหม็นแหละหนึ่ง
เคยเล่นแต่อยู่ข้างนอก
นะคะเราก็ไม่เคยเล่นแป้งโดเหมือนกันไง อันนี้เท่าไหร่นะ59 บาทแป้งโดมีหลายสีมากเลยนะคะคุณลูกค้า
ตัวนี้ขายดีค่ะ
อันนี้ขายดีเนาะ
ใช่ค่ะ
59 บาทขายดีจ้าคุณลูกค้าสินค้าขายดียังไงคุณลูกค้าสนใจก็สอบถามมาได้ที่เนี่ยของเล่นเยอะมากแต่ขออนุญาตนำเสนอเป็นช่วงๆ
เป็น
เพราะว่าถ้าไลฟ์นาน
บางโซนบางล็อก
ลูกค้าจะหนีนะคะลูกค้าไม่ทนดูเรานะคะทนไม่ได้นะคะ ลูกค้าทนดูไม่ได้นะคะโอเคค่ะ
ตัวนี้จะเป็นปืน
อ่ะเป็นปืนเป็นปืน
ขอเสนอนิดหน่อย
เป็นปืนอันนี้คือเป็นปืนลมเหรอและอันนี้คืออะไร
เป็นเม็ดมันค่ะ
เป็นเม็ดปืน
ใช่ใช่ค่ะอันตัวนี้จะเป็นเม็ดเจลเป็นคล้ายๆเจล
ยิงกระสุนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยิงแล้วก็เก็บมาเล่นใหม่เหรอ หรือยิงแล้วทิ้งเลย
ยิง ทิ้งเลยเพราะว่ามันแตก
ทิ้งเลย อ๋อ
แต่อายุ8 ปีขึ้นไปนะคะถึงจะเล่นได้ถ้าเด็กเล็กๆนี่อันตรายค่ะ
เหรอ โดนก็คือแตกแล้วคือเปื้อนสีเลยเหมือนไอ
ใช่ค่ะ
อะไรนะเขาเรียกอะไรนะบีบีกัน
<laughs> นั่นแหละประมาณนั้นค่ะ
ใช่ไหม บีบีกันอ๋อ เป็นแบบ
อันนี้ก็จะเป็นกระสุนพลาสติกยิงแบบว่า
มีสองกระสุนให้เลือก
ถ้ายิงกับพวกกระจกอะไรอย่างนี้ก็จะดูดกระจก
อ๋อเป็นคล้ายๆแนวบีบีกันก็คือแตกเป็นสีเลยเฮ้ยเจ๋งมากเจ๋งมากราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
ใช่ค่ะ อันนี้129 บาทค่ะ
129 บาทพี่แอบถามนิดนึงนี่คืออะไร
อันนี้คือเม็ดของตัวนี้เลยค่ะแต่ว่า
ยังไม่พอง
ต้องเอาไปแช่น้ำ
อ๋อแล้วงั้นให้ไปทั้งหมดกี่เม็ดเนี่ยเยอะมากเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ถ้าตัวนี้หมด เยอะค่ะถุงหนึ่งนี้ได้เต็มนี่เลยค่ะ
อ๋อก็คือให้เป็นแบบนี้2เซตแต่ต้องเอาไปแช่น้ำก่อน้
ชอบตัวนี้ ใช่ค่ะในนี น่าจะมีประมาณ 3 ห่อ
เฮ้ย เราแบบเสียใจที่เราเกิดช้า โอเคคุณลูกค้าของเล่นเยอะมากยังไงเดี๋ยวเรามีโอกาสเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆก็จะนำเสนอผ่านช่องทางนี้นะคะรับรองว่าของเล่นนะคะทุกชิ้นเสริมสร้างพัฒนาการปลูกฝังคุณน้องๆหนูๆได้แน่นอนเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าที่สนใจก็สนใจอะไรลองสอบถามเข้ามานะคะเรามีไม่มีหรืออยากให้ เขาเรียกว่าอะไรนะ อยากจะ ช็อปเป็นประมาณไหนที่ไม่มีในไลฟ์สดก็สามารถสอบถามมาได้โอเคค่ะอยู่ใกล้แวะมาดูที่หน้าร้านอยู่ไกลเรามีจัดส่งให้คิดค่าขนส่งไม่แพงค่ะโอเคค่ะวันนี้ลาไปก่อนกับไลฟ์สดแผนกวีแลนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ